อ่าสวัสดีครับเอ่อผมเป็นตัวแทนของหมู่เก้า วันนี้เรารวมตัวกันมาเก็บขยะหน้าบ้านเราก็คือเพื่อนๆผมนะครับ นี่ อืม ขยะมันเยอะเราก็เลยคิดว่าทำกิจกรรม แล้วก็มาเก็บขยะกันในวันนี้ อยากจะให้ ทุกคนเอาขยะในมือ ทิ้งลงถังมากกว่าลงทะเล
เรื่องเราตั้งมากมายที่ต้องเจอในชีวิตทำให้คนอย่างฉันนั้นไม่ทันจะได้คิดว่าแท้จริงมันคืออะไร
ขอบคุณครับ
ที่สำคัญสำหรับจิตใจ มีผู้คนมากมายที่ต้องเจอในชีวิต ใส่ใจให้กับเขาแต่ก็ลืมไปอีกนิด ว่าฉันหันหลังให้กับใครที่ใกล้ชิด และเขานั้นสำคัญขนาด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พวกเรานะคะเป็นจิตอาสานะคะที่มาเก็บขยะนะคะ
ค่ะ ในโครงการ Trash Mission ท้ายเหมืองค่ะ
Mission Thai-mueang นะคะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ เราอยู่ที่
ตอนนี้เราอยู่เขาหน้ายักษ์ค่ะหาดเขาหน้ายักษ์
เขานายักษ์ค่ะที่นี่ก็จะเป็นหาดหัวใจนะคะ เออวันนี้สิ่งที่เราได้ร่วมกันเก็บขยะมีอะไรบ้างคะที่เยอะที่เก็บเยอะมากที่สุดก็เป็นพวกพลาสติกอ่าฝาขวดน้ำโฟมนะคะ
ใช่โฟม
แล้วก็พวกไม้ขีดไฟรองเท้าอ่าสิ่งของจากครัวเรือนบางอย่างที่เราไม่ใช้ก็เอ่ออาจจะเป็นช่วงมรสุมนะคะที่ทำให้บริเวณหน้าหาดอืมวันนี้ขยะเยอะมากแต่ขอเชิญชวนอ่าพี่น้องประชาชนนะคะหรือคนที่ติดตามเพจเรานะคะให้เข้ามาร่วมกิจกรรมเยอะๆแต่จะเป็นวันไหนนั้นเดี๋ยวติดตามกับพวกเรานะคะต้องบอกวันนี้สนุก
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
นะคะแล้วก็ได้เที่ยวด้วย
นอกจากเราจะได้เอ่อทำให้เอ่อสถานที่ท่องเที่ยวในบ้านเรานะคะสะอาดแล้วเนี่ยเรายังทำให้เอ่อกระชับมิตรนะคะแล้วก็รู้จักกับคนมากมายนะคะก็อยากจะแนะนำทุกคนนะคะให้มาช่วยกันนะคะก็
อืม
ดีสนุกเลยค่ะดีมาก
ค่ะแล้วก็เอ่อท่านใดที่สนใจที่จะร่วม mission กับเรานะคะอ่าจากช่องทางไหนได้บ้างคะ
ก็จะมีทาง เฟซบุ๊กนะคะใช่เฟซบุ๊กของเขา
ค่ะ แล้วก็เพจ อ่า Trash Mission ท้ายเหมืองด้วยนะคะแล้วก็ติดตามเรานะคะค่ะ
เท ค่ะ
คนเยอะมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ไม่มีเธอได้อยู่ได้กินได้ร่วมได้ใช้ เพราะเราต่างใช้เวลาตามหาไขว่คว้าอะไรตั้งมากมาย เพราะสุขอาจจะอยู่ใกล้ชิดอยู่กับหมู่มิตรหรือว่าอยู่รอบๆกายทรัพย์สินที่มากอนันต์แต่ซื้อเธอนั้นกลับมาไม่ได้ เวลามันจึงสำคัญพรุ่งนี้อีกกี่วันฉันก็ตอบไม่ได้
มีเงินทองมากมาย ซื้อความรักความสุขไม่ได้ แต่ว่าฉันนั้นก็ไม่รู้สึกตัว ว่ามันดีแค่ไหนที่มีเธอ
นกครับมาจากท้ายเมืองเหมือนกันครับ พอดีเพิ่งกลับมาถึงบ้าน ก็เห็นน้องๆเขา กดติดตามเพจ Trash Mission ของท้ายเหมือง ก็มีความสนใจหลายครั้งเลยนะครับ ในรอบนี้มีโอกาสมาก็เลย เข้ามาร่วมกิจกรรม ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ อย่างน้อยเราได้เห็นว่า น้องๆ เพื่อนๆ ได้มาช่วยกัน เพราะว่าขยะของชายหาดทะเลท้ายเหมืองตอนที่ไปช่วยกันน่ะมันมีเยอะมาก ทำยังไงก็ไม่หมด การที่ไม่ได้ ทำกิจกรรมช่วยเหลือกันถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ ก็เลยอยากชวนเพื่อนๆ กดติดตามเพจนะครับ แล้วถ้ามีเวลาว่างมาช่วยกัน เพื่อบ้านเราครับ เพื่อท้ายเหมือง ขอบคุณครับ
หนึ่งสองสาม
ลืมไปว่าทุกวันอาจไม่ได้เจอเธอเหมือนเดิม ลืมไปว่าฉันควรจะกอดเธอไว้ ลืมไปว่าชีวิตเปราะบางขนาดไหน